สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ยามว่างจะพามาดูเงินต่างประเทศนะครับ ของสะสม ลูกค้าให้ไว้ที่ระลึกนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ใบแรกครับ ประเทศภูฏาน เจ้าชายจิกมี่นะครับ อันนี้คือด้านหลัง เงินประเทศภูฏานหรือภูฐานนะครับ พูดผิดขออภัย ต่อมาครับ ฟิลิปปินส์ครับ เงินเปโซ สิบประเทศอาเซียนบ้านเราเนี่ยครับ มีฟิลิปปินส์ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเงินเปโซฟิลิปปินส์ ต่อมานะครับ ประเทศกัมพูชา เงินเรียวนะครับ บ้านพี่เมืองน้องชายแดนติดประเทศไทยครับ เงินกัมพูชาครับ ก็จะอันนี้ก็คือเงินกัมพูชา ต่อไปนะครับ เงินกีบประเทศลาวนะครับ ครับเงินกีบ ของลาวครับ สวยมากครับ ครับพันกีบก็น่าจะประมาณสี่บาทบ้านเรานี่แหละครับ ต่อไปนะครับ เงินพม่าเงินจาร์ดนะครับ เป็นแบบนี้ครับรุ่นใหม่ใบนี้คือรุ่นใหม่ Central Bank of Myanmar ครับ หนึ่งพัน จาร์ด เดี๋ยวจะให้ดูรุ่นเก่าด้วยนะครับ แบงค์ หนึ่งพัน จะเป็นแบบนี้ครับรุ่นเก่า ชายแดนติดประเทศไทยนะครับ ประเทศพม่า ต่อไปครับ เวียดนาม เงินดองนะครับ เวียดนาม ห้าหมื่นดองครับ แบงค์นี้เป็นพลาสติก ครับ ห้าหมื่นดอง ครับ เงินดองครับ เงินดองเวียดนาม ต่อไปนะครับ บรูไนดารุสลาม เงินประเทศบรูไนนะครับ สกุลเงินดอลลาร์บรูไนครับ นะครับ one dollar บรูไน ต่อไปนะครับ มาเลเซีย หนึ่งเลนกิตก็ เป็นพลาสติกนะครับแบงค์นี้ ถูกน้ำไม่เปียกครับคงทนถาวรมาเลเซีย ชายแดนติดประเทศไทยครับ ต่อไปครับ อินโดนีเซีย ห้าหมื่นรูเปียสนะครับแบงก์อินโด ก็สวยงามครับ อินโดนีเซีย ต่อไปนะครับดูโซนแอฟริกาสักหน่อยครับ ยูกันดาครับแบงค์นี้ เงินประเทศ อูกันดาครับ ดูด้านหน้าด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้ครับอูกันดา ต่อไปนะครับ เซาท์ซูดานประเทศซูดานใต้นะครับ สกุลเงินเป็นปอนด์นะครับ five hundred ปอนด์ซูดานนะครับ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับไม่มีความรู้ ต่อไปนะครับเงินลีลาไนจีเรียนะครับ Central Bank of Nigeria ครับ หนึ่งพัน ลีลาครับ ไนจีเรีย ด้านหลังครับ ต่อไปนะครับ เซอร่าลีโอน พูดผิดขออภัยนะครับ เพราะว่า ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษครับเซอร่าลีโอนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หนึ่งหมื่นเซอร่าลีโอน ต่อไปครับ มองโกเลียเกงกิสข่านครับมองโกเลีย ครับประเทศเงินมองโกเลียนะครับ ต่อไปนะครับ บังแกเลียไม่รู้พูดผิดหรือเปล่าครับประมาณนี้นะครับ บังแกเลียดูด้านหลังครับ บังแกเลียนะครับ ดูไว้เพื่อเพิ่มความรู้นะครับ แท็กซี่สุวรรณภูมิก็ได้มาจากลูกค้าเนี่ยครับผมก็สะสมมาด้วยครับของไหนที่หายาก อิสราเอลนะครับแบงค์นี้เป็นรุ่นเก่าหายากมากแล้วนะครับอิสราเอล หนึ่งร้อยอิสราเอล ดูกันไปต่อครับ แบงค์มาดากัสการ์ครับเงินประเทศมาดากัสการ์ ชื่อประเทศนี้หลายคนอาจจะคุ้นๆหูนะครับมาดากัสการ์ ต่อไปครับ เงินหยวนครับจีนเหมาเจ๋อตุงนะครับ หนึ่งหยวนครับ ต่อไปอีกนะครับ อาร์เจนตินาครับ เงินเปโซอาร์เจนตินานะครับ จะมีหลายรุ่นอยู่นะครับ อาร์เจนตินา สกุลเงินเปโซนะครับ อาร์เจนตินา นี่ครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ครับ ต่อไปนะครับ ทานิแดดแอนโตเบโกครับ one dollar ก็ไม่ค่อยคุ้นนะครับประเทศนี้ นี่ครับด้านหลัง one dollar ทานิแดดแอนโตเบโกครับ ต่อมานะครับ รูเบิลรัสเซียครับ เงินรัสเซีย สกุลเงินรูเบิลครับ ตอนนี้ สิบรูเบิลเป็นเหรียญนะครับ แบงค์นี้คือรุ่นเก่าแล้วนะครับ สิบรูเบิลรัสเซีย ทุกวันนี้เป็นเหรียญนะครับ ต่อมานะครับ ยูเครน ประเทศยูเครนครับ ยูเครน ต่อมานะครับ แคนาดา สองดอลลาร์แคนาดา รุ่นนี้เก่ามากแล้วนะครับ ค่อนข้างจะหายาก รุ่นใหม่จะเป็นพลาสติกนะครับ เงินแคนาดา ประเทศแคนาดา ต่อมานะครับ โซนยุโรปนะครับ เนเธอร์แลนด์ ทุกวันนี้เนเธอร์แลนด์ใช้เงินยูโรนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นรุ่นเก่านะครับ ของเงินประเทศเนเธอร์แลนด์ ถ้าพูดผิดขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ต่อมานะครับ เซอร์เบีย เงินประเทศเซอร์เบียนะครับ คุ้นๆนะครับ ถ้าใครเคยดูกีฬาจะได้ยินชื่อว่าเซอร์เบียนะครับ ต่อมานะครับ อาเซอร์ไบจาน ประเทศอาเซอร์ไบจานนะครับ ด้านหลังจะคล้ายๆห้ายูโรของ ของยุโรปนะครับ ด้านหลังของอาเซอร์ไบจาน ต่อมาครับ เจอร์ซี่นะครับ เงินปอนด์เจอร์ซี่ ครับ เงินเจอร์ซี่นะครับ ไม่รู้ว่าประเทศเดียวกับอังกฤษหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เจอร์ซี่ ต่อมานะครับ ลิทัวเนีย ไม่ค่อยคุ้นหูนะครับ ประเทศนี้ น่าจะอยู่โซนทวีปยุโรปนะครับ ลิทัวเนีย เอสโตเนียครับเงินเอสโตเนีย ทุกวันนี้โซนยุโรปเขาจะใช้ยูโรแล้วนะครับเอสโตเนีย สโลวาเกียครับแบงค์นี้รุ่นเก่าครับสโลวาเกีย ดูมานะครับค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับสโลวาเกีย สาธารณรัฐเช็กนะครับเงินประเทศเช็กครับ โครนโครนเช็กนะครับ สกุลเงินโครนนะครับ เช็ก ต่อมานะครับ ออสเตรเลียนะครับ five ดอลลาร์ออสเตรเลีย ทุกวันนี้มีรุ่นใหม่ออกมาแล้วครับสวยกว่านี้ครับเงินห้าดอลลาร์ออสเตรเลีย อันนี้คือรุ่นเก่านะครับ ต่อมานะครับโรมาเนียเงินประเทศโรมาเนียครับแบงค์นี้เคยเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ โรมาเนีย ต่อไปเลยนะครับ โครเอเชียครับประเทศนี้โครเอเชียสิบโครนนะครับโครเอเชีย พูดผิดขออภัยนะครับ มาดู คนที่ชอบสะสมแบงค์นะครับต่างประเทศ ต่อมานะครับ เยอรมันหรือว่าเยอรมนีครับ สิบมาร์คเยอรมัน ทุกวันนี้เยอรมันใช้ยูโรแล้วนะครับอันนี้คือรุ่นเก่า หายากมากแล้วนะครับสิบมาร์ค ต่อมานะครับ อาร์เมเนียครับประเทศนี้อาร์เมเนียชื่อประเทศ หนึ่งหมื่นอาร์เมเนียนะครับสกุลเงินอะไรไม่รู้นะครับ ต่อมานะครับสองร้อย เพื่อนๆช่วยกันดูนะครับแบงค์นี้ผมก็ไม่รู้นะครับอ่านไม่ออกครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปให้ด้วยนะครับว่าเงินประเทศอะไรแบงค์นี้ ต่อมานะครับ ฮังการีครับ เงินประเทศฮังการี ก็สวยดีนะครับเงินฮังการีครับหนึ่งพัน สกุลเงินไม่รู้นะครับว่าใช้เงินสกุลอะไร ต่อมานะครับ สวีเดน หนึ่งร้อยโคน น่าจะเป็นสกุลเงินโคนนะครับสวีเดน ด้านหลัง ใบนี้คือรุ่นเก่านะครับเงินโคนสวีเดนหลายปีแล้วรุ่นนี้สะสมมานานแล้วครับ สวีเดน รุ่น ต่อมานะครับ อิตาลี อิตาลีทุกวันนี้ใช้ยูโรนะครับ เงินอิตาลีหนึ่งหมื่นอิตาลีนะครับ เป็นรุ่นเก่า ต่อมานะครับ ไอร์แลนด์ครับ ไอร์แลนด์ สกุลเงินน่าจะเป็นโครนนะครับ ห้าร้อยไอร์แลนด์นะครับ น่าจะห้าร้อยโครน ต่อมานะครับ เบลเยียมครับแบงค์นี้หนึ่งร้อยเบลเยียม ทุกวันนี้เบลเยียมน่าจะใช้ยูโรนะครับ กลุ่มยุโรปเขาจะใช้เงินสกุลยูโร ต่อมานะครับ เงินหายากนะครับ โปรตุเกสแบงค์นี้ โซนยุโรปครับ โปรตุเกส เตะฟุตบอลก็เก่งนะครับ โปรตุเกส ต่อมานะครับ โปแลนด์รุ่นเก่านะครับ สวยมากครับแบงค์นี้ เงินโปแลนด์ครับ โปแลนด์ มาครับ Japan นะครับ ญี่ปุ่น เป็นแบงค์สะสมหายากนะครับ เงิน Japan ญี่ปุ่น ทุกวันนี้หนึ่งร้อยเยนจะเป็นเหรียญนะครับ ถ้าแบงก์ก็คือ หนึ่งพัน เยนขึ้นไปนะครับ ถึงจะเป็นแบงก์ ต่อมาอีกนะครับ เป็นเงินสะสมหายากนะครับ เกาหลีใต้รุ่นนี้เก่ามากนะครับ หายากมากแล้วนะครับ ถ้าไม่ใช่นักสะสมจะไม่มีนะครับ มีคนให้มานะครับ ขอบคุณมากครับ คนที่ให้มาครับแบงค์นี้ เซาท์โคเรียครับ ต่อมานะครับ เกาหลีเหนือนะครับ เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้จะเป็นประเทศที่ติดกันนะครับ อันนี้คือเงินของเกาหลีเหนือนะครับ ต่อมาอีกนะครับ คือมาลดีฟนะครับ ประเทศมาลดีฟ อันนี้คือเงินประเทศมาลดีฟครับ รุ่นใหม่จะเป็นแบบนี้นะครับ มาลดีฟ เมื่อกี้เป็นรุ่นเก่านะครับ ค่อนข้างจะเก่า รุ่นใหม่จะเป็นพลาสติกเงินมาลดีฟ กัวเตมาลาครับ เงินประเทศกัวเตมาลา เคยได้ยินแต่ชื่อนะครับ โมซัมบิกครับ แบงค์นี้เป็นพลาสติกครับ โมซัมบิก ด้านหลังจะเป็นแรดนะครับ อันนี้ก็แปลกครับชื่อประเทศนี้ วานูอาตูครับวานูอาตู เคยได้ยินแต่ชื่อครับต่างประเทศไม่เคยไปสักประเทศนะครับเคยอยู่แต่ในไทย พอดีขับรถในสนามบิน ลูกค้าให้ไว้ที่ระลึกผมก็ได้เลยได้สะสมมานะครับ อันนี้คือจาเมกานะครับจาเมกา ประเทศจาเมกาเคยดูกีฬานะครับประเทศนี้วิ่งไวมากครับ คนผิวดำนะครับจาเมกาวิ่งไวมาก ต่อมานะครับ เคยได้ยินชื่อนะครับเอธิโอเปียครับ ช่วงเศรษฐกิจดีๆเขาก็มาบ้านเราเยอะอยู่นะครับเอธิโอเปีย ต่อมานะครับ แทนซาเนีย ห้าพันแทนซาเนียนะครับเป็นแบบนี้แหละครับเงินแทนซาเนีย ต่อมานะครับกาหน้าเงินประเทศกาหน้านะครับ ดูเอาเองนะครับ ใครเคยไปประเทศไหน ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยนะครับติชมมาได้นะครับกาหน้า อิหร่านนะครับหนึ่งแสนอิหร่านนะครับ แบงค์ใหญ่มากครับหนึ่งแสนประเทศอิหร่านครับ Central Bank of Iran ครับ แบงค์นี้ครับโอมานนะครับเงินประเทศโอมาน ดูครับเงินโอมานครับ Central Bank of Oman ครับ แองโกลาครับประเทศนี้แองโกลา ครับแองโกลา ต่อไปนะครับ คองโกประเทศคองโกนะครับชื่อนี้คุ้นๆนะครับ คองโก ต่อมานะอีกนะครับ Central Bank of Bahamas ครับ เงินดอลลาร์บาฮามาส ดูเอาครับประเทศบาฮามาส ต่อมาอีกนะครับ นามิเบียดอลลาร์นะครับร้อยดอลลาร์นามิเบียนะครับแบงค์นี้ นามิเบียดอลลาร์ จอร์เจียนะครับประเทศนี้จอร์เจีย ประเทศจอร์เจียครับเงินประเทศจอร์เจีย ต่อมาอีกนะครับ ดูเอาครับเฮติครับ ประเทศเฮติ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ แต่ละประเทศเขาก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของเขานะครับเงินแต่ละประเทศ สวยครับ <coughs> ขอไปครับ <coughs> ขอไปครับคาซัคสถานครับแบงค์นี้ เงินประเทศคาซัคสถาน ต่อมานะครับ ศรีลังกาครับ แบงค์นี้ศรีลังกา ประเทศศรีลังกาครับ เงินแบงค์นี้ ต่อมานะครับ ประเทศซูดานนะครับ อันนี้ซูดานเฉยๆครับ ซูดานมีซูดานเหนือซูดานใต้ครับ อันนี้คือซูดาน ประเทศซูดานครับ อัฟกานิสถานนะครับ ถ้าเคยใครเคยดูหนัง ยิงกันรบกันสักหน่อยก็คือประเทศนี้ครับ ที่เล่นหนังบ่อยๆ อัฟกานิสถาน อัฟกานิสถานครับ ต่อมาอีกครับ จอร์แดน ประเทศจอร์แดนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เงินประเทศจอร์แดน วันดีน่าจอร์แดนนะครับ อียิปต์ครับ อียิปต์เป็นสกุลเงินปอนด์นะครับ ปอนด์อียิปต์ ด้านหน้าเงินก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ต่อมาอีกนะครับ อิรักครับ ประเทศอิรัก ถ้าพูดชื่อไปหลายคนคงเคยได้ยินครับ อิรัก อิหร่าน อันนี้คือเงินประเทศอิรัก ต่อมาอีกนะครับ ประเทศลิเบีย ลิเบียครับ ชื่อนี้น่าจะคุ้นนะครับ กัดดาฟีครับ วันดีน่าลิเบีย เงินลิเบีย มอริเชียสครับ ประเทศนี้ สกุลเงินรูปีนะครับ มอริเชียส สองหมื่นชิลีครับ ประเทศชิลี แบงค์ใหญ่มากครับ แต่เรทเงินไม่รู้นะครับ ชิลี คอสตาริกาครับ แบงค์นี้เงินคอสตาริกา ด้านหลังเป็นปลาฉลามนะครับ คอสตาริกา เวเนซุเอลาครับ แบงค์นี้ห้าร้อยเวเนซุเอลา ประเทศนี้นางงามจักรวาลเยอะนะครับ เวเนซุเอลา ด้านหลังเป็นปลาโลมานะครับ เวเนซุเอลา โคลัมเบียครับ ด้านหลังโคลัมเบีย ผมจะไปไวๆสักหน่อยนะครับ เงินมันหลายประเทศ มันจะคลิปมันจะยาวนะครับ เปรู ประเทศเปรูครับ เปรู อุรุกวัยครับประเทศนี้ อุรุกวัยประเทศอุรุกวัยนะครับ ต่อมานะครับ สวาซีแลนด์นะครับประเทศสวาซีแลนด์ สวาซีแลนด์ ตีกิสถานนะครับแบงค์นี้เงินประเทศตีกิสถาน ไม่รู้ว่าอยู่ทางไหนนะครับดูเอาครับ ฮอนดูรัสนะครับ ประเทศฮอนดูรัส โลกเรามีหลายประเทศมากนะครับฮอนดูรัส ต่อมาเม็กซิโกครับเงินเม็กซิโก เปโซเม็กซิโกนะครับ ต่อมานะครับ ทาจิสถานประเทศทาจิสถานนะครับแบงค์นี้ ตูนิเซียครับแบงค์นี้ตูนิเซีย โมร็อกโกครับประเทศโมร็อกโก แซมเบียครับแบงค์นี้แซมเบียประเทศนี้นักมวยปั้มเยอะนะครับแซมเบียถ้าใครเคยดูมวยปั้มจะเคยได้ยิน แซมเบีย ต่อมานะครับแอฟริกาใต้ครับเซาท์แอฟริกา เมลสันแมนเดลานะครับ Bank of Botswana นะครับ บอตสวานา มาลาวีครับแบงค์นี้ประเทศมาลาวี เนปาลนะครับเงินรูปีเนปาล ภูเขาหิมาลัยนะครับ เนปาลจะติดกับอินเดียนะครับ มหาตมะคันธีอินเดียครับแบงค์นี้สิบรูปี จะมีรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับอันนี้คือรุ่นใหม่ ตัวนี้คือรุ่นเก่าครับเงินรูปีอินเดีย ครับอินเดีย ใช้เงินสกุลรูปีนะครับ ต่อมานะครับ ตุรกีรุ่นเก่านะครับแบงค์นี้ทุกวันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ตุรกี ซาอุดีอาระเบียนะครับ แบงค์นี้ซาอุดีอาระเบีย เงินริยัล จอร์เจียนะครับ เงินแบงค์นี้จอร์เจีย ต่อมานะครับ เงินอเมริกานะครับ เงินดอลลาร์อเมริกา United States of America นะครับ พูดผิดขออภัยนะครับ อันนี้คือหนึ่งดอลลาร์ เป็นแบงค์ขวัญถุงดีนะครับ หนึ่งดอลลาร์อเมริกา อันนี้ก็หายากมากครับ ขวัญถุง สองดอลลาร์นะครับ จะไม่ค่อยมีให้ใช้แล้วนะครับ เป็นแบงค์เก็บ และอีกแบงค์พิเศษนะครับ แบงค์นี้ ฝากช่วยดูนะครับว่าประเทศประเทศอะไรนะครับ number หมายเลขสวยมากนะครับ ศูนย์หมดทุกตัวนะครับ ผมไม่รู้จักชื่อนะครับ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ ที่ที่เอามาให้ดูก็มูลค่าไม่เยอะหรอกครับ เป็นของสะสมเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอบคุณมากทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่องแท็กซี่สุวรรณภูมินะครับ ขอบคุณมากครับผม